สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคยครับ พ่อใหญ่กานต์Channal พามาไฮ่มานา มาทุ่งมาท่าคือกัน คือเก่า <laughs> เอ้ย นี่ เอามีดด้ามพร้ามานำ เอามีดพร้ามานำ จะมาเอากล้วยพี่น้อง มาเอากล้วยพี้ละ พี้ละ จะมาเอากล้วย มาหากล้วยไปเฮ็ดกล้วยฉาบกันเด้อ โอ้ ออเดอร์เข้ามาหลาย กล้วยฉาบ โอ้ย หวานกรอบแซ่บ แซ่บแท้ๆ กล้วยฉาบ สั่งได้เด้อพี่น้อง อ้าว พอดีพ่อใหญ่กานต์มีข่าวมาแจ้งเกษตรกร แจ้งชาวนาเฮา โอ้ กระแสมาแรงพี่น้องซุมื้อนี่ แต่ละท่านนี่ โอ้โห แอคทีฟได้สุดยอดเลยเนาะ บ่แน่เด้พี่น้อง นายกรัฐมนตรีเศรษฐาจะเฮ็ดให้ชาวนาเป็นเศรษฐีกับยุคของท่านนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็รอเบิ่ง รอเบิ่งเนาะครับเนาะ โดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าพี่น้อง โอ้ย ท่านแสดงสปิริตออกมา 4 มาตรการเร่งด่วนในการสั่งการมื้อนี้ ท่านเข้าไปในกระทรวงเฮ็ดงานมื้อแรก ที่นี่ท่านเข้ามาวันหยุดราชการเนาะ แต่ว่าท่านเข้ามาก็มาเพื่อ เข้าไปเพื่อนมัสการหรือว่าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ ที่ว่าอยู่ในกระทรวง ท่านก็ให้สัมภาษณ์ออกมาพี่น้อง แล้วก็พร้อมกับสั่งการ 4 มาตรการเร่งด่วนเนาะครับเนาะ 4 มาตรการเร่งด่วน เร่งด่วน บ่ว่าจะเป็นภัยแล้ง บ่ว่าจะเป็นพืชผลทางการเกษตร แล้วก็อีกสองเรื่อง เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะให้เบิ่งเด้อพี่น้อง จะให้เบิ่งเนาะครับเนาะ จะให้เบิ่งว่า 4 มาตรการนี่มีหยังแน่เนาะครับเนาะ นี่ครับ 4 มาตรการเร่งด่วนเนาะครับเนาะ 4 มาตรการเร่งด่วน เฮ็ดให้ได้ภายใน 100 วันที่เข้ารับตำแหน่ง มีเรื่องหยังแน่ มีเรื่องอันดับ 1 พี่น้อง ปัญหาภัยแล้ง นี่ ปัญหาภัยแล้ง ซึ่งต้องมีมาตรการเตรียมรับมือสำหรับปีนี้และอนาคต เอา แก้ปัญหาทั้งปีนี้และอนาคตเลย ปัญหาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำ นี่อันดับ 2 เด้อนี่ อันดับ 2 ปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำ อันดับ 3 การปราบปรามการลักลอบนำสินค้าปศุสัตว์ ซุมนี้งัวควายมันถูกเนาะพี่น้อง สังเกตเบิ่งบ่ งัวควายมันถูกเพราะว่ามีการลักลอบนำเข้าสินค้าปศุสัตว์ นี่ล่ะ เพิ่นก็จะแก้ปัญหาตัวนี้นำ และปัญหาข้อที่ 4 ก็คือการพักหนี้เกษตรกร อันนี้ชัดเจนแล้วเนาะ เริ่มตั้งแต่เดือนตุลานี่ นายกเศรษฐาเพิ่นได้ออกมาเว้าแล้ว ใช้ได้ประมาณเดือนตุลานี่เริ่มเลย เอา ก็รอเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะ ซึ่งต้องรอนโยบายจากนายกในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ร้อยเอกธรรมนัสยังยืนยันหนักแน่นว่าในรอบ 100 วันที่เข้ารับตำแหน่งจะต้องเห็นผลในทุกเรื่อง โอ้ เห็นบ่พี่น้อง การแสดงสปิริตของแต่ละคนมันบ่คือกันเด้เนาะ แต่ว่าเพิ่นเอาเรื่องเอาการอยู่เด้ เนาะครับเนาะ เพิ่นเอาเรื่องเอาการอยู่ เพราะว่าร้อยเอกธรรมนัสนี่เพิ่นเป็นคนจริงจังพี่น้องในการเฮ็ดงานนะ การเว้าการจาการอันนี้เพิ่น พ่อใหญ่กานต์ว่าเพิ่น โอ้ บ่น่าจะผิดพลาดหรอก แล้วเพิ่นมาจากบ้านนอกคอกนา ร้อยเอกธรรมนัสนี่ เพิ่นว่าทั้งสามคนนั่นน่ะ ทั้งผู้ช่วยทั้งสองคน ผู้ช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รัฐมนตรีช่วยนั่น เอา ก็รอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะพี่น้อง สี่มาตรการเร่งด่วนเนาะครับเนาะ และยังบ่พอเด้ ท่านก็ลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์บ่ ท่านลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ ไปพบปะเกษตรกรชาวนาที่ขาดที่ทำกินพร้อม พี่น้อง โอ้ ในการลุยภาคอีสาน ซึ่งมื้อนี้ โอ้ ลาวเข้ากระทรวงเมื่อวานเนาะครับเนาะ วันศุกร์เมื่อวาน มื้อนี้เป็นวันเสาร์ มื้อนี้ลาวลุยทางภาคอีสานกับภาคเหนือ เพิ่นว่า 2-3 มื้อนี่ 2-3 มื้อนี่เพิ่นจะลุยพบปะประชาชน เพื่อที่จะสอบถามปัญหาสารทุกข์สุขดิบ ปัญหาเกี่ยวกับการเกษตร ปัญหาเกี่ยวกับพืชผลการเกษตร ปัญหาเกี่ยวกับราคาปุ๋ยแพงบ่ ยาฆ่าหญ้าแพงบ่ ทุกเรื่องเนาะครับเนาะ จะรับรู้รับทราบปัญหาของเกษตรกรชาวนาเฮา โอ้ย ถือว่าดีละพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของเกษตรกรเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปฟังเบิ่งพี่น้อง ท่านเข้าไปในจังหวัดสุรินทร์ ท่านรับปากหยัง แล้วก็ท่านแสดงสปิริตในส่วนของการพบปะประชาชนครั้งนี้นะครับเนาะ
เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ด้วยอำนาจหน้าที่ทำได้แค่นั้นพี่น้อง แต่วันนี้รัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของท่านนายก ที่มีชื่อว่าท่านเศรษฐา จะมาสร้างให้ชาวบ้านเป็นเศรษฐี สิ่งแรกที่ท่านได้มอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งแก้ปัญหา คือปัญหาที่ถูกสะสมมานาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินทำกิน ยกตัวอย่างจากของพี่น้องชาวสุรินทร์ ไหนสุรินทร์ส่งเสียงหน่อยสิ ครับ เรื่องสะสมมานาน เรื่องที่แก้ยากไหม ไม่ยาก แต่คุณไม่ทำ นะครับ
อันนั้นก็ถือว่าเป็นเป้าหมายเป้าหมายหนึ่งพี่น้อง ถือว่าเป็นเป้าหมายเป้าหมายหนึ่ง ในส่วนของเกษตรกร ซึ่งตอนนี้รอพี่น้อง รอความชัดเจน รอไปเรื่อยๆ อีกจักหน่อยพี่น้อง ให้วันที่ 11 นี่ วันที่ 11 กันยานี่ วันที่ 11 กันยา ก็คือวันจันทร์วันอังคารนี่ล่ะพี่น้อง น่าจะตอนบ่ายๆ น่าจะแถลง โฆษกรัฐบาลก็จะแถลงออกมา พร้อมทั้งนายกเนาะครับเนาะ จะเป็นนายกแถลงหรือว่าจะเป็นโฆษกแถลงออกมา กะเดี๋ยวรอเบิ่งพี่น้อง กะเดี๋ยวรอเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าหยิบยกกี่ประเด็นกี่เรื่องที่นำเข้าสู่สภา และกะประชุม ครม. มื้อวันที่ 11 เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะติดตามแบบบ่ปล่อยเลยพี่น้อง ยิ่งเป็นเงินไร่ละ 2,000 บาท บ่เกิน 15 ไร่ต่อครัวเรือนนี่ โอ้ย พ่อใหญ่กานต์นี่ โอ้ย พยายามหาข้อมูล แล้วก็พยายามสอบถามสืบเสาะ แล้วก็ยังบ่พอ นำเสนอในส่วนของสมาคมเกษตรกรชาวนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามในส่วนของเรื่องนายกสมาคมชาวนาเฮานำ ในส่วนของ กบข. นำพี่น้อง เพราะว่านายกรัฐมนตรีเพิ่นว่าเพิ่นจะนั่งเป็นประธาน กบข. เองเด้เนาะ เกี่ยวกับข้าว เกี่ยวกับน้ำนี่ เพิ่นจะนั่งเป็นประธานเลย เอ้า ก็รอเบิ่งพี่น้องเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะฟ้าวติดตามมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆ จักหน่อยพี่น้อง ใจเย็นๆ จักหน่อย ให้เพิ่นได้ทำงานดีๆ ซะก่อน ให้เพิ่นได้ทำงาน แต่ว่าร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าเพิ่นว่า 100 วันเด้ 100 วันนี่เพิ่นจะเฮ็ดให้มันได้ ก็รอเบิ่งพี่น้องว่าจะเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเนื้อหาสาระดีๆ มาฝากเนาะครับเนาะ กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้กับพ่อใหญ่กานต์แหน่เด้อพี่น้อง ถ้าบ่อยากพลาดข้อมูลดีๆ นี่พ่อใหญ่กานต์นำเสนอก็กดติดตามไว้เนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ